นี่ทางเข้าแกรนด์แคนยอนครับ เพิ่งจอดรถมาเมื่อกี้ คันละ20 บาทลานจอด ห่างจากลานจอดประมาณ200 เมตร300 เมตรนู่นแหละ ก่อนถึงแกรนด์แคนยอนก็มี ร้านอาหารเนี่ยตามสั่งมี สำหรับคนที่จะมาเที่ยวแกรนด์แคนยอนก็เตรียมหมวกกับร่มนะมันร้อน อากาศมันร้อน ไป อารมณ์ปะ
แอบถือ
เราก็เตรียมร่มมาหน่อยเพราะเรามาบ่อยแล้วเรารู้ นี่นะครับ จะเดินกันไปเลยเดินเลยเดินเลย
แดดร้อนอีแม่รอบที่แล้วเราไม่ได้ไปกับกระทูไง
จากลานจอดก็ประมาณ200 เมตร300 เมตรนี่แหละ ก็จะมีจุดคาเฟ่ อีกฝั่งหนึ่งจุดนั้นจะเสียค่าเข้าด้วย แต่เราจะมาถ่ายรูปแค่แกรนด์แคนยอนโซนนี้ โซนเดิมเรา ที่เคยมานะ แกรนด์แคนยอนชลบุรีครับ
แกนยันตรงนี้ ที่หยังแกนขึ้น
นี่ไงนี่คือแกรนด์แคนยอนที่เราเห็นนี่แหละ
แล้วมาตุ้ง
นี่
สีสูงไปกับมีแองน้ำมียัง
ที่เป็นเหมืองนี่แหละเหมืองที่เขาเมื่อก่อนเป็นเหมือง เขาขุดไปขาย
โอ้ย
นี่เราเตรียมร่มมานะเนี่ย ใส่หมวกด้วยร่มด้วยแหละ ครบเซต ไป จุดถ่ายรูปอยู่นู่นด้านหน้านู่นแหละ
มันลงไปเลย
เดี๋ยวนี้ก็จะมีขอบเขตกั้นนะมีเชือกกั้น
มันลงไปกันหมดเลย
เพราะด้านล่างถ้าหล่นลงไปก็คือ ยังไงก็ตายแน่นอนลึก
เลิกน้ำ
ช่วงที่มาถ่ายก็ช่วง 4:30 นะ ขนาด 4:30 นะเนี่ย ช่วงเย็นนะเนี่ยช่วงเย็น ยังร้อนขนาดนี้ นี่แดดยังแรงอยู่เลย
น้ำโคตรเขียว
น้ำเขียวเลย นู่นต้องไปดูฝั่งนู้นนู่น นู่นนู่น
ตอนแรกน้ำมันน้อยกว่านี้ ตอนที่เขามาตอนนั้น น้ำน้อยกว่านี้อีกอยู่แค่แถวๆนั้นเองนะ น้ำมันไหลลงกัน
โอ้ยลึกมากเลย นี่ ต้องถ่ายโซนนั้นถึงจะเห็น ไม่งั้นมันจะย้อนแสง จากเดิมจะไม่มีที่กั้นนะแต่นี้ก็มี รั้วมากั้นเรียบร้อย เวลาคนมาเที่ยวก็บางทีก็เต็มเลยนะ นี่ เพราะเมื่อก่อนที่เรามาถ่าย บางทีก็ไปถ่ายนู่นตรงรางรถไฟ ด้านนอกจะเป็นรางรถไฟ เดี๋ยวดูแกรนด์แคนยอนดีกว่า นี่ เขียวๆเลย ตรงที่เราอยู่ก็แกรนด์แคนยอน ชลบุรีนะครับเขาเรียกแกรนด์แคนยอนเนี่ย ตรงแยกคีรีนะ ก่อนถึงบางแสน ก่อนถึงไปเล่นหาดบางแสน ถ้าวิ่งมาจากเส้นสุขุมวิทก็แยก คีรี เลี้ยวซ้ายนะครับ สังเกตตรงบิ๊กซีใหญ่แล้วก็จะมี เครื่องกรองน้ำอยู่ตรงจุดนั้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย มาถึงก็เลี้ยวตรงซอยคีรีไปข้ามทางรถไฟมาก่อนแล้วไปเลี้ยว ตรงซอยแยกคีรี8นะครับเมื่อกี้ที่เรามาก็ยิงตรงยาวมาเลย ก็จะเห็นมีป้ายเส้น บอกตลอดทางเลย น้ำเขียวเลยนะ ในภาพไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เขียวเลยนะ แกรนด์แคนยอนชลบุรี
ตอนแรกยังบ่มีอันนี้
เราก็มาถึง เขาสร้าง เดี๋ยวนี้เขาสร้างที่กั้นนะกั้นขอบเขตให้ลงไปแล้ว เพราะว่ามันมีอุบัติเหตุเคยมีคนตกลงไปนะ แล้วก็ที่กั้นฝั่งนี้
ตอนนั้นงง
เพราะว่าคนชอบไปถ่ายตรงรางรถไฟ
อะไร
นะ
เนี่ยเอาไปยืนอย่างอยู่หุ่นเขาไง รู้นำกูเลยเลย ตอนแรกมันมีอันนี้ ตอนแรกมันไป
ลูกชายเคยมาบ่อยอยู่แต่ตอนนั้นยังเด็ก ก็เลยจำไม่ได้ เราอยู่ที่ไหนครับผม
แกนแคนยอนชลบุรี
มาดูกล้องก่อน บอกท่านผู้ชมหน่อยมาอยู่ไหนนะ
แล้วมาอยู่แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับทุกคน
ทริป Family Day มันก็ ตลก เอาใหม่อีกรอบ take สอง
บอกอย่าง
เราอยู่ที่ไหนนะ take สองหนึ่งสองสาม take
ที่ นะครับทุกคน
ทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวนะครับ
อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ
เตรียมหมวกกับร่มมาด้วย
เยี่ยมหมวกมาด้วย
ดูกล้องเอาใหม่ take สอง
สวัสดีครับทุกคนเรามาเที่ยวนี่ยังวะ ไม่ได้ไม่ได้
อย่าลืมเตรียมหมวกมาด้วย เอาใหม่ take สองเอาใหม่ ก็ <laughs> นี่แหละร้านสมเด็จพระ ไปเดินดูบรรยากาศ ด้านในก็จะมีคาเฟ่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ ถ้าเราเดินตรงมาก็จะเป็นฝั่งแกรนด์แคนยอนถ้าเราเลี้ยวตรงขวามือที่เราตรงลานจอด ก็จะไปคาเฟ่ นะครับก็จะมีค่าเข้าคาเฟ่อยู่ตรงโซนนู้น คนละ20 บาทนะเท่าที่เห็นป้ายนะ ตรงนั้น20 บาท
ลงไปเลยถึง
ก็ยังสวยเหมือนเดิมอยู่นะ ก็จะมีเพิ่มเติมก็จะมี ที่กั้น
ไปมาเลย
แล้วก็ฝั่งด้านหลังก็จะมีที่กั้นเหล็ก รางรถไฟเพราะเมื่อก่อนคนชอบไปถ่ายรูปตรงรางรถไฟและอันตรายนะ นี่ด้านหลัง ให้ดูรถไฟไปในตัวเลยดีกว่า ติดกับรางรถไฟเลยนะเนี่ยด้านหลังเนี่ยแกรนด์แคนยอน
รถไฟไม่ร้อนนี่พอสุดยอดเลย
ตายอย่างเดียวถ้าตกลงไป
รถร้อนนี่สุดยอดมากๆ ถึงตกใส่น้ำกระซังเนาะ
มันสูง
มันก็เจ็บคือเก่า
มันสูง โอ้ได้ยินเสียง โอ้
ผู้คนเนาะ
ด้านหลังรถไฟครับ
มันสูง
เดินดูต่อ
ไม่ทางไหน
ฝั่งเดิมครับ
กำบ่
เป็นไงสวยไหม อยากเล่นน้ำไหม
โอ้ยบ้า
<laughs> ป่ะ ย่าไปไหนละทริปครอบครัววันนี้หลังจากที่เราไปไหว้พระมา ไป แนะนำว่ามาถ่ายช่วงเย็นๆดีกว่า กะว่ามีแสงสักหน่อยๆกำลังดีไม่ร้อนด้วย ช่วงนี้ก็ พอได้อยู่นะพอได้เหงื่อ นี่
มันเบิ่งบ่ค่อยเห็น
แต่น้ำมันจะอยู่ลึกกว่าเดิมนะ น้ำมันลึกขึ้นนะ
น้ำเต็ม เต็มเลย
คาเฟ่ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง จะมองเห็นอยู่หรอเป็นตัวจี
ตอนนั้นมันยังบ่มี ตอนนี้
มีค่าเข้าอยู่มั้งคนละ20 บาทเท่าที่เห็นป้าย ทริปนี้เราก็มาเดินถ่ายรูปนิดหน่อย ก็กลับ
เนี่ย แชร์ความรู้แล้ว
เขาก็จะมีเชือกขึงไว้นะ เพราะว่ามันเคยมีอุบัติเหตุเกิดนะ มาเที่ยวได้ก็อย่า ข้ามเข้าไปนะ อยู่แค่ ด้านนอกเชือกก็พอ สวยมุมนี้สวยเลยถ่ายรูป
ไป
นี่สวยจัดเลย มุมนี้ถ่ายรูปน่าจะสวยกว่าเยอะเลย ก็ยังมีคนเข้าไปอยู่นะเห็นมีรอยเท้าอยู่นะ
เออ
โอ้ด้านล่างก็มีบันไดลงไปลึกขนาดนั้นเลยนะ เขาน่าจะสร้าง คาเฟ่อีกมั้งดูทรงแล้ว นะ
บ่หนาที่เป็น ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปไว้ใจพี่
ถ่ายรูปสวยๆนะ
ตั้งไม่ที่ไหน นี่ สวย มันถ่ายบ่ได้สอง
เป็นไงถ่ายรูป เรียบร้อย ไป กลับ ไม่ต้องเข้าไป ไป
ถ้าถ่ายอยู่มึงนั่นนะ
ก็เราก็เตรียมหมวกมาด้วยนะทุกคน เราก็ โอ้ร้อนดูดิแดดยังแรงอยู่เลย วันนี้เราก็พา แม่แล้วก็ลูกชายมาเที่ยวนะครับทริป Family Day แกรนด์แคนยอนชลบุรีครับ เราจะเรียกถ้าคนในพื้นที่จะเรียก แกรนด์แคนยอนคีรีนะ อย่าลืมมาเที่ยวเตรียมหมวกเตรียมร่ม save หน่อยมันร้อน ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วงเย็นดีกว่ามาถ่ายรูปช่วงเย็นดีกว่า